สวัสดีครับมาพบกับ Siam Luthiers TV เช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้เราก็จะมาคุยกันในหัวข้อของไฟกระแสสลับกับตัวต้านทานนะครับไปดูกันเลยครับผมหลังจากที่คราวที่แล้วเราทำความรู้จักไฟกระแสสลับไปแล้วนะครับคราวนี้เราก็จะมาทำความรู้จักถึงความสัมพันธ์ของไฟกระแสสลับกับอุปกรณ์ต่างๆนะครับอุปกรณ์ตัวแรกที่เราจะมาดูกันในวันนี้ก็คือตัวต้านทานนะ ก็ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วถ้าดูตอนก่อนๆที่ผ่านมานะครับ ทีนี้ตัวต้านทานกับไฟกระแสสลับเนี่ยเราสรุปได้ง่ายๆเลยนะครับก็คือว่าไฟกระแสสลับบนตัวต้านทานเนี่ยมันจะมีการคำนวณอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกับไฟกระแสตรงทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณค่าของแรงดันค่าของกระแส การต่ออนุกรมขนานผสมนะครับ ของตัว R บนไฟกระแสสลับเนี่ยจะมีการคำนวณทุกอย่างเหมือนกับไฟกระแสตรงหมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูวงจรกันนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของวงจรนะครับเป็นวงจรประเภทวงจรผสมนะครับอ่าถ้าใครจำไม่ได้นี่ลองย้อนกลับไปทบทวนเรื่องของไฟกระแสตรงกับตัวต้านทานนะครับก็จะมีความเข้าใจนะครับว่าวงจรผสมคืออะไรนะครับ มาทบทบทวนกันสั้นๆนะฮะวงจรผสมก็คือวงจรที่ผสมกันระหว่างวงจรอนุกรมแล้วก็วงจรขนานในภาพนี้ก็คือวงจรอนุกรมก็คือ อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง นะครับ แล้วทั้งสองตัวนี้ก็ไปขนานกับ อาร์ สาม นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีคำนวณกันนะครับจริงๆเหมือนไฟกระแสตรงทุกอย่างเริ่มต้นเราหาค่า อาร์ ที นะฮะ อาร์ ที ก็คือ R รวมนะครับ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง รวมกับ อาร์ สาม อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง ต่ออนุกรมนะครับขนานกับ อาร์ สาม ได้ค่าเท่านี้นะครับผม ต่อไปก็หาค่ากระแสรวมที่ไหลออกจากตัววงจร จ่ายไฟตรงนี้นะครับ ก็ค่ากระแสรวมก็จะเท่ากับ แหล่งจ่าย ไฟนะครับก็คือ วี หนึ่ง ตรงนี้คือ ยี่สิบ โวลต์หารด้วย R รวมเรายกมาจากบรรทัดนี้นะครับได้ สองร้อยสามสิบสาม มิลลิแอมป์นั่นก็คือกระแสไฟที่ถูกจ่ายออกจากตัวแหล่งจ่ายตัวนี้ สองร้อยสามสิบสามจุดสาม มิลลิแอมป์ ต่อไปหาค่ากระแสที่ไหลผ่านนะครับตัว ไอ อาร์ หนึ่งสอง นะครับ ก็คือเอา วี หนึ่ง กับ อาร์ หนึ่งสอง นะครับ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดสาม นะครับจากนั้นก็ไปหา ค่ากระแสที่ อาร์ สาม ก็คือเอา วี หนึ่ง หารด้วย อาร์ สาม นะครับได้เท่ากับหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับผมตัวนี้หาค่า วี อาร์ หนึ่ง วี อาร์ สอง ก็คือเอาค่า ไอ อาร์ หนึ่งสอง นะครับคูณกับ อาร์ หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้เอาแหลม วี อาร์ สอง ก็คิดได้สองแบบนะครับจะเอา ไอ อาร์ หนึ่งสอง คูณ อาร์ สอง ก็ได้หรืออันนี้ผมใช้เป็น วี หนึ่ง นะครับลบด้วย วี อาร์ หนึ่ง ก็จะเท่ากับ วี อาร์ สอง เช่นเดียวกันนะครับผมการคำนวณไม่มีอะไรที่ ต่างกับวงจรกระแสตรงเลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันจะมีข้อควรระวังอยู่อย่างหนึ่งก็คือ V ที่ต้อง V ที่เราจะใช้เนี่ยมันต้องเหมือนกันทั้งวงจร ถ้าจะใช้ V peak ก็ต้องใช้ V peak ทั้งวงจร ถ้าใช้ V R M S ก็ต้องใช้ V R M S ทั้งวงจรเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อควรระวังนะครับของวงจรกระแสสลับกับตัว R นะครับผม ตัวนี้ก็ทบทวนกันนะครับว่าแรงดัน แต่ละประเภทมันเป็นยังไงนะฮะ อันนี้ก็คือจะยกมาจากคราวที่แล้วเลย V R M S นะครับเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เจ็ด V peak V peak to peak ก็คือ สอง คูณ V peak นะฮะจะใช้ V ไหนก็ให้ใช้ V นั้นในการคำนวณทั้งหมดนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะสั้นๆเพียงแค่นี้นะครับผมสำหรับตัว R เดี๋ยวคราวต่อไปครั้งหน้าเนี่ยจะเริ่มยากแล้ว เพราะเราจะเริ่มเรียนเรื่องตัว C นะครับแล้วก็ตัว L นะครับ ตัวนั้นจะมีความซับซ้อนแล้วนะครับ โอเค วันนี้ก็เบาๆ สบายๆกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ